สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีพี่แจ็คนะครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ครับพี่น้องดีใจหลายนะครับพี่แจ็คเดินทางมาจากนครอ่าราชสีมาโคราชนะครับพี่น้องมาจากโคราชนะครับมารับรถตอนเดียวสี่คูณสี่เกียร์ธรรมดานะครับราคา หกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท อยากสอบถามพี่แจ็คนะครับ เป็นอย่างที่เลือกตัดสินใจซื้อกับผมครับพี่
โอ้เห็นใน YouTube แล้วมันแต่งแบบ
อ๋อ
ถูกใจนะครับ
ครับพี่พี่เห็นผมจากช่องทาง
ได้
YouTube เป็นบ่อ๋อ
YouTube ครับ
YouTube นะครับ
เห็นแต่งเอ่อ
มาการแต่งกันวะพี่
มักครับ
ครับผม ไอ้รถ มิตซูนี่เป็นขั้นแรกกันป่ะพี่
บ่ครับหลายคันแล้วของผม
เป็นหลายขั้นอยู่แต่ว่ารุ่นนี้เป็นขั้นแรกเลยเนาะ
ครับ ได้เปลี่ยนค่ายเพิ่งเปลี่ยนค่ายนี่แหละครับ
อ๋อครับพี่แล้วไอ้ พี่อยู่ตั้งจังหวัดนั่นที่บอกพี่น้องวานเขาเลยครับว่าสะดวกป่ะครับ
โอ้ไฟแนนซ์สะดวกดีครับเข้าไปฮอดไฮ่ครับ
ครับ กลับไปหอดหาอยู่ไหน
ครับฮอดอยู่หน้าเลยครับ
<laughs> อ๋อ
ไปเซ็นอยู่หน้าเลย
ครับพี่
ครับ
แล้วไออาชีพอาชีพพี่แจ็คนี่ครับไอ พี่น้องบางคนก็กำลังกังวลอยู่ว่าอยู่บ้านเฮาเฮ็ดอาชีพจังซี่เดี๋ยวพี่พี่แจ็คลองลองบอกพี่น้องเนี่ยว่า
อ๋อ ก็
อาชีพจังซี่ก็สามารถออกได้
กับผมก็เฮ็ดไร่กับเลี้ยงวัวครับ อาชีพนะครับ
นี่ครับเฮ็ดไร่อยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงงัว
ก็ออกได้ง่ายครับ
มีหยังอีกพี่
ก็ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ครับ ปกติครับ
ปกติครับอ๋อแล้วก็อยู่บ้านเจ้าของเนาะ
ครับ ครับผมอยู่บ้านเจ้าของครับ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องที่กำลังกังวลอยู่นะครับ มีอ่ามีไห่มีหน้ามีเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้เบิดนะครับพี่น้องนะครับนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับก็ขอบคุณพี่แจ็คหลายๆนะครับให้ความไว้วางใจมิตซูอีสานนะครับแต่งได้ทุกรุ่นของมิตซูนะครับผมขายทุกรุ่นนะครับพี่น้องขอบคุณพี่แจ็คหลายๆครับเดินทางมารับรถฮอนอ่าโชว์รูมเลยครับ
ครับ ครับ
โชว์รูมอยู่นวนครนะครับตรงข้ามกับโลตัสนวานะพี่น้องผู้ใดสนใจรุ่นใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่แจ็คหลายๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ ครับ